แล้วบังโมแต่วันนี้เลนเชงมาปั่นเรียบร้อยโอ้โห ดูฮะหนีโรนัลโดมาแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยเลยนะผู้ชม และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan ที่เคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้จะมารีวิวบังโมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ใน OVR 103 เทนเม็ดส้ม 25 นะทุกคนนะฝีเท้าเนี่ยให้มา 143 ขวา 5 ซ้าย 4 การยิง 126 ส่งบอล 117 เลี้ยงบอล 142 ตั้งรับ 56 สภาพร่างกาย 97 ตรงนี้สามารถขยับไปยืน RM ได้ด้วยนะแล้วก็ถ้า skill เนี่ยให้มาเป็น 4 ดาวนะพลังงาน 4 ดาวครึ่งแล้วก็ได้เป็นในส่วนของความคล่องแคล่วบวก 3 นั้นที่ผมอัพมาได้เป็นรอยนัตเตอร์ 1 แล้วก็ในส่วนของการเลี้ยงบอลอีก 1 นะก็เลยได้ฝีเท้าเพิ่มไปนะฮะพลังงานด้านในเนี่ยจะมีประมาณนี้เลยฮะการเล่นความเร็วบวก 25 นะทุกคนนะเลี้ยงบอลก็บวกตามนี้ฮะ30 25 บวก5บวก5นะแล้วก็การทำประตูได้มาอีก 10 แล้วก็คุมตำแหน่งอีก 10 นะทุกคนนะคุณสมบัติด้านในเนี่ย work rate ค่อนข้างดีฮะให้มาเป็นสูงปานกลางแล้วก็ได้มายิงปั่นโค้งได้ด้วยยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วยิงท้ายก้อยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย มันจะไม่เหมือนตัวร้อยนะตัวร้อยวิ่ง105ก็จริงแต่ว่าไม่มีเลี้ยงเร็วแต่ว่าตัวเนี้ยวิ่งแค่101แต่ว่ามีเลี้ยงเร็วใครที่สนใจตัวไหนเนี่ยก็ลองชั่งใจเปรียบเทียบกันดูนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้จะลองให้ดูด้วยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ราคาอยู่ที่286 ล้านในส่วนของเม็ดส้มนั่นเองนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ OVR 103 RW เม็ดส้ม 25 ฮะไปฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ลองกดแรงมาเจอกับคุณซิกบอยนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูในเกมว่าจะเป็นยังไงบางโมจะเฉิดฉายได้หรือเปล่านะไปฮะ ออกมาที่โมซาลาโมซาไม่ผ่านฟึบฟับหลอกดูทุกคนโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะแล้วมีกุลิตมาแล้วบางโมสับออกทีนึงแล้วปั่นด้วยซ้ายโอ้โหเกือบได้ฮะ เห็นนะผมบอกแล้วว่ามัน เอาเรื่องนะโมซาลาแล้วครับผมล็อกมาทีนึงแล้วฟึบฟับมาหนีมาหนีเตโอแล้วดึงเข้าซ้ายปั่นลูกนี้ไม่ได้อีกแล้วโอ้โหจังหวะ2ลูกติดนะ โอ้โหดูวังโมฮะสับตรงนี้หนีเตโอมาได้ฮะดูความเร็วฮะ143นะ แล้วมาตรงนี้โอ้โหเลนเชงไม่ผ่านเตโอว่ะ เดี๋ยวบังโมจังหวะนี้เลนเชงมาปั่นเรียบร้อยโอ้โห ดูฮะหนีโรนัลโญ่มาแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยเลยนะผู้ชม โอ้ยบังโมตัวโอยา98นั่นตัวนี้นะ ดูฮะจังหวะเปิดมุมลูกนี้แล้วหม่งไม่ขาดนะบังโมชนกับโรนัลโญ่แล้วปั่นด้วยซ้ายหายเลยฮะ
Well, take a look Ball back.
โอ้ยสวยจัด เอาวะผมมาที่บังโมอีกแล้วหนีเตโออีกแล้วฮะดูฮะความเร็วเตโอไม่ทันจริงครับ แต่สุดท้ายก็โดนแย่งไปได้นะโอเคฮะบังโมสับมาแล้วเตโอหนีได้ฮะ หนีได้แล้วฝากก่อนตรงนี้ บังโมฮะบังโมซาร่าโมซาร่าหนียังไงฮะ ยังหาช่องเข้าอยู่จังหวะนี้ ไม่ได้แล้วให้มาก่อนนะ พี่โมซาร่า โมซาร่าจะหนีแล้ว fake shot มาลูกนี้ดึงเข้าขวาฟันได้ยังไง แล้วมาลูก ไม่ได้ฮะจะหนีทางด้านของ กองหลังเมื่อกี้นะโอ้ยแล้วฮะบังโมสับเข้าซ้ายสับพุ่งจังหวะนี้แล้วกด เกือบได้ฮะ ที่ซาร่าโยกมาเหมือนเดิมฮะสเต็ปเดิมแล้วไม่ไปทางนี้แล้วหนีออกด้านในแล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โห ดูฮะ โอ้สเต็ปโยกคือดีมากฮะ เนี่ยฮะ โยกเข้าซ้ายแล้วปั่นคือหายไงมียิงปั่นโค้งนะโมซาร่าแล้วกดเรียบร้อยโอ้โห จังหวะวิ่งทำทางคือดีอยู่นะ
Watch this again. It's a really good finish.
เนี่ย
He goes for precision rather than power.
โอ้โห
And
โมตอกไปทีนึงฮะไปแล้วฮะบางโมตอกไปทีนึงโอ้โหจังหวะมาแล้วแล้วกดเท้าซ้ายเรียบร้อยโอ้โห ดูฮะ จังหวะมาคือกดเท้าซ้ายก็ได้นะโดยที่ไม่ยิงปั่นนะ
Get anywhere near him.
ยกลูกนี้สวยจัดบางโมพักอกทีนึงแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห โมซาร่ามาอีกแล้วฮะโมซาร่ามาอีกแล้วขอดูด้านขวาบ้างหน่อยดิ ขวาเรียบร้อยขวาก็ได้นะไม่ได้แย่นะฮะ ดูฮะจังหวะแบบเลี้ยงมาแล้วขอลองเท้าขวาบ้างนะ
Well, here we can see it again.
เท้าขวาสี่ก็ได้อยู่นะ
To feel for the keeper.
เห็นปะ
He's left completely exposed at the back, and he never really had much of a chance. Poor defending, you have to say.
The victors here. Sue, what did you make of their performance?
Well, that was a dominant performance. They just couldn't live with it.
โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวบังโมฮัมเหม็ดซาร่านะผมในตำแหน่ง RW OVR 103 เม็ดส้มเทน25 นะทุกคนนะ ถามว่าโดยรวมเนี่ยโอเคไหมผมว่าโอเคกว่าเปโดเนโตนะที่ผมรีวิวมานะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันยิงได้ด้วยไง แล้วก็มีแบบว่าการส่งบอลเนี่ยค่อนข้างดีด้วยเป็น playmaker ก็ได้นะ บังโมตัวนี้จะยิงจะเลี้ยงก็ได้หมดนะ ถึงแม้ว่าฝีเท้าจะ101ก็จริงแต่ว่ามีเลี้ยงเร็วเนี่ยเวลาทรงเวลาสับเนี่ยแบบเนี้ยคือพุ่งอยู่เวลาตอกไข่ก็ค่อนข้างดีฮะรวมๆเนี่ยโอเคเลยผมให้ไป8เต็ม10แล้วนะ ถ้าเกิดเทียบกับตัว TY ผมว่าตัวนี้โหดกว่าครับในความรู้สึกผม ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเหมือนเดิมนะ ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ วันนี้ก็จากไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ ใครสนใจไปลองกันได้บังโมเมดซาร่านะครับทุกคนนะ ไปแล้วเจอกัน